สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่KUNLAN'S GIFT นะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เอาใจวัยเรียนสุดๆเลย โดยเฉพาะน้องๆเด็ก 6465 ที่ต้องเริ่มอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้ว วันนี้กิ๊ฟเลยมีทริคดีๆที่จะช่วยให้การอ่านหนังสือของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิธีต่างๆที่กิ๊ฟเอามาแชร์ให้ทุกคนเป็นทริคที่กิ๊ฟเอามาจากหลายๆที่ทั้งเว็บไซต์หรือบทความต่างๆ รวมไปถึงคำแนะนำจากรุ่นพี่หลายๆคน ซึ่งมีมากมายหลายวิธีเลยแหละค่ะ แต่คลิปวิดีโอนี้กิ๊ฟจะมาพูดถึงแค่วิธีที่กิ๊ฟใช้เป็นประจำ และส่วนตัวกิ๊ฟคิดว่ามันได้ผลมากๆเลย การเตรียมตัวให้พร้อมถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ถ้าเราหิวต้องไปกิน ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะถ้าเรานอนน้อยจะทำให้เราง่วงและสมองจะตื้อ หากหงุดหงิดก็ต้องหากิจกรรมอื่นๆทำก่อน ต้องมีอารมณ์ร่วมในการอ่านหนังสือ ซึ่งอาจจะเริ่มจากการอ่านวิชาที่เราชอบ หรือเลือกวิชาที่มีแรงจูงใจในการอ่านก่อน เช่น วิชานี้สอบก่อน งั้นก็อ่านก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าสิ่งต่างๆที่กิ๊ฟได้ยกตัวอย่างมานั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือ ซึ่งจะส่งผลให้เราจำเนื้อหาต่างๆได้ไม่ดีพอ การที่เราจะอ่านหนังสือได้มีประสิทธิภาพนั้น เราต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นสมุดโน้ต ไมค์คัลเลอร์ ปากกา ดินสอ อุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ รวมไปถึงอาหารการกิน ขนม น้ำดื่มด้วย เพราะว่าหากอุปกรณ์เครื่องเขียนของเราไม่พร้อม เวลาอยากใช้ต้องลุกไปหา มันจะส่งผลให้เราเสียสมาธิ บางทีถึงขั้นหงุดหงิดไม่อยากอ่านหนังสือต่อกันเลยทีเดียว อุปกรณ์ในที่นี้กิ๊ฟเหมารวมถึงโต๊ะ เก้าอี้ หมอน ผ้าห่มกันด้วยนะคะทุกคน เจ้าพวกนี้ก็มีส่วนทำให้เราอ่านหนังสือได้น้อยลงเช่นกัน เพราะหากที่นั่งอ่านหนังสือของเรานั่งไม่สบาย อากาศก็หนาว เราจะอยากนั่งอ่านหนังสือต่อนานๆ แล้วมีสมาธิกันอยู่หรือเปล่า เราจึงต้องเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ให้พร้อมไว้ก่อน กิ๊ฟไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกิ๊ฟหรือเปล่านะ แต่ทุกครั้งที่กิ๊ฟอ่านหนังสือ กิ๊ฟจะเตรียมน้ำดื่มและขนมไว้กินด้วย เนื่องจากน้ำดื่มจะช่วยให้สมองตื่นตัว โดยส่วนตัวแล้วถ้าอ่านดึกๆคนเดียว กิ๊ฟจะดื่มน้ำชามะนาวแทนน้ำเปล่า ส่วนการทานอาหารว่างขณะอ่านหนังสือนั้น ทุกคนอาจจะเลือกกินเป็นพวกอัลมอนด์ เมล็ดทานตะวันหรือผลไม้ต่างๆก็ได้ แต่กิ๊ฟเป็นคนไม่ค่อยชอบทานอาหารจำพวกถั่วสักเท่าไหร่ กิ๊ฟเลยเลือกเป็นเยลลี่ โยเกิร์ต ขนมกรุบกรอบหรือลูกอมแทน การเคี้ยวเนี่ยจะช่วยทำให้สารบางอย่างที่มีอยู่ในน้ำลายของเราเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมันมีส่วนช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นไปด้วย การทำตารางอ่านหนังสือถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ เพราะกิ๊ฟถือว่ามันเป็นการทำกรอบเป้าหมายของเราว่าใน1วันเราต้องอ่านอะไรบ้าง วันต่อไปเราต้องอ่านเนื้อหาในส่วนไหน เช่น ถ้าอีก3วันจะมีการควิซวิชาคำนวณ2บท กิ๊ฟจะตั้งเป้าหมายว่าวันที่1 กิ๊ฟจะทำการอ่านและสรุปเนื้อหาทั้ง2บทให้เสร็จ วันที่2 กิ๊ฟจะฝึกทำโจทย์ต่างๆ วันที่3 กิ๊ฟจะทวนเนื้อหาโดยการอ่านสิ่งที่เราสรุปไว้แล้ว ในกรณีที่วันที่1อาจสรุปบทที่2ยังไม่เสร็จ ซึ่งถือว่าทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ พอวันถัดมาเราก็ต้องสรุปบทที่2ต่อและต้องทำโจทย์ด้วย ซึ่งต้องห้ามทิ้งเป้าหมายเก่า และที่สำคัญต้องทำเป้าหมายใหม่ให้สำเร็จด้วย ทุกคนห้ามทำเป็นนิลพอกหางหมูเด็ดขาดเลยนะคะ แบบวันที่2ก็ทำโจทย์ไม่ครบ2บทอีกอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ควรทำมากๆเลย เพราะว่าแผนที่เราตั้งไว้จะพังหมดเลย ถ้าทุกคนถัดวันไปเรื่อยๆ ในการทำตารางอ่านหนังสือทุกคนจะทำเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนก็สามารถทำได้เลยตามที่ทุกคนสะดวก ซึ่งกิ๊ฟได้ทำคลิปวิดีโอการทำตารางอ่านหนังสือไว้แล้ว ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูเพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะ การจดบันทึกถือเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะทุกคน มันเป็นเหมือนการส่งต่อข้อมูลที่เราอ่านไปอีกรอบ ซึ่งก็เปรียบเหมือนเป็นการอ่าน2รอบ ซึ่งการจดโน้ตมันก็ไม่ได้มีหลักการตายตัว ทุกคนแค่จดสรุปตามที่ทุกคนเข้าใจ จด keyword ที่สำคัญสำคัญ สรุปเนื้อหาให้เข้าใจง่ายในแบบของตัวเอง เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะมีโน้ตไว้อ่านทวน โดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือใหม่อีกรอบ แถมเรายังสามารถนำสรุปที่เราทำไว้พกไปอ่านที่ใดก็ได้ ทุกที่ไม่ต้องแบกหนังสือให้หนักอีกด้วย ทุกคนต้องทบทวนเนื้อหาต่างๆกันด้วยนะคะ เพราะแน่นอนว่าการอ่านหนังสือเพียงครั้งสองครั้งไม่สามารถทำให้เราจำเนื้อหาต่างๆได้แม่นยำ เราจึงจำเป็นต้องอ่านทบทวนเนื้อหาต่างๆ แล้วก็ฝึกทำโจทย์ โดยเราก็ทวนเนื้อหาจากโน้ตที่เราจดสรุปไว้ หรือไม่ก็ไปทวนกับเพื่อน เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อน รวมไปถึงถ้าเพื่อนมีคำถาม แล้วเราสามารถตอบคำถามได้ ก็เป็นการทำแบบฝึกหัดไปในตัว หลังจากทวนเนื้อหาแล้วเราก็ต้องฝึกทำแบบฝึกหัดต่างๆ เพื่อจะได้รู้ว่าเรามีจุดพลาดตรงไหน ซึ่งการทวนเนื้อหาและการทำแบบฝึกหัดนั้น ถือเป็นทริคข้อสุดท้ายในการอ่านหนังสือ ยิ่งทุกคนทวนมาก ทำแบบฝึกหัดมาก ก็จะยิ่งทำให้เราชินและเข้าใจเนื้อหานั้นๆมากยิ่งขึ้นอีกด้วย กิ๊ฟหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอที่กิ๊ฟทำในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ